ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายครับ มื้อนี้ตัวกับผมทนงไส้เดินทางมาตำบลเชียงแหวเนาะครับเนาะมาเบิ่ง
นี่อาจจะเป็นตรงนะครับ
งานแข่งเรือประเพณีแข่งเรือของตำบลเชียงแหว
เพราะว่ามีสปอนเซอร์ในการสนับสนุนเยอะนะครับในขณะนี้นะครับเข้า
ครับห้าสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ เขาเจ้าเล่นกันม่วนเนาะครับเป็นประเพณีของลุ่มน้ำหนองหาน
เพื่อจะทำการปล่อยแล้ว
ครับ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังสิปล่อย
แต่คณะกรรมการนะครับ
คู่แข่งระหว่างหญิงต่อหญิงเนาะครับออกมาเนาะครับ
เพศหญิง
กำลัง
ประเภทหญิงนี้ระยะทาง
กำลังสิปล่อยออกมาประเภทหญิงนะครับ
ระยะทางสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับประเภทชายสามร้อยเมตรนะครับ
ระยะทางสองร้อยห้าสิบเมตร เพศชายสามร้อยเมตรว่าซั่นแต่ว่าเพศหญิงนี่สองร้อยห้าสิบเมตร
เราย่นระยะเวลา
นะครับ
ย่นระยะทางนะครับ
เดี๋ยวนี้กำลังสิปล่อยออกมาแล้วครับ
ปีที่แล้วนะครับก็เคยพบกันในรอบที่สองนะครับ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับประเภทหญิงนะครับหมู่สิบสามพบหมู่เก้า
ปีที่แล้วนี่เคยกันพบรอบที่สองว่าซั่นคู่นี้ว่าซั่นมาเจอกันอีกนะครับ ครับ
ปีนี้ก็โคจรมาพบกันอีก
เขาเจ้าเล่นกันเป็นประเพณีที่ม่วนดีครับพี่น้อง
ในระหว่างสวนมอนหมู่สิบสามพบกับบ้านเสียหมู่ที่เก้า
ครับ หน่อยที่จะหาพอ คลองนี่ก็เป็นคลองส่งน้ำไหลลงมาจากโคกลานเต
เข้าทุ่น เพื่อจะทำการปล่อยแล้ว
ครับ ไหลลงมาจากลานเตแล้วก็
คณะกรรมการ เพื่อไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบสั่งให้ถอย
พุ่นละครับทางอัน
ถอยเรือนิดนึงนะครับ
ไหลลงมาจากหัวสัมผัสนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ
ลูกน้ำเงินถอยเรือนิดนึง
ยิ่งลงไปใส่ถุงหนองหานนะครับเลยเป็นคลองที่สวยงาม
ท่านผู้ชมครับอย่ากระพริบตาคู่นี้
เพิ่นเลยมาแข่งใส่คลองปีนี้ครับบ่ได้แข่งอยู่ในลุ่มหนองหานนะครับปีนี้
เพราะว่าปีที่แล้วก็โคจรมาพบกันอีกแล้ว
ครับตำบลเชียงแหวนะครับ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ ปล่อยมาแล้วครับ พี่น้องกำลังครับ
คณะกรรมการบอกให้เรือนิ่ง
ครับ คนส้มก็หลายเต็มสอง ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ พี่น้องครับ คู่ คู่คู่ปีที่แล้วพบกันรอบสองคู่นี้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วหมู่สิบสามอยู่ในรูน้ำสีแดง
ครับ คนกำลัง
เก้าอยู่ในรูน้ำสีน้ำเงินมาแล้วครับไม่มีใครหนีใครมาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมาขอไปด้วย
เชียร์นะครับ เชียร์นะครับคน ครับ ครับเอา ครับ ม่วนบ่พี่น้องเบิ่งครับ
มาสับมาสับมาไม่มีใครดูดูดู
ครับหญิงนี่ ห่าวก็ก็ใส่เนาะครับเนาะ
ไม่มีใครหนีใครมาจะไปไหนมาแล้ว
รุ่น รุ่นแม่บ้านนะครับ
มามามาแล้วมามาร้อยเมตรกำลังจะถึงยังไม่ถึงนะครับกำลังจะถึงมาแล้วหมู่เก้าหมู่เก้าหมู่สิบสามหมู่สิบสาม
ครับ ครับเบิ่งคนนะครับ
มาดูสิครับ
เบิ่ง เรียกกำลังจับมานะครับ พี่น้อง
ให้จับกล้องด้วยครับ
ครับ
คู่นี้ครับ
ครับ
มาแล้วมามา
ครับ ครับ
มาแล้ว
สูสีมากนะครับเนาะเขาเอิ้นว่า
หนีมาหนีมาหมู่เก้าหมู่เก้ามันเทียบ
ห่างกันประ ประเภทว่าจิ้งหรีดนะครับ
เก้ามันเทียบชุดสีเขียวนะ
สูสีกันกอกันมากเขาเอิ้นว่าจิ้งหรีด
หมู่เก้ามันเทียบหนีมาอยู่ในลูกสีน้ำเงินนะครับ
ว่าจิ้งหรีดว่าซั่น ทางอำเภอศรีวานเอิ้นว่าว่าจิ้งหรีดสูสีว่าจิ้งหรีด
สมบัติ
นะครับแข่งเรือภาษาเรือเนาะครับเนาะ
เสื้อแดงกับสมบัติ
เป็นศัพท์ใหม่ของการแข่งเรือ
ไม่ใกล้สมบัติมาติด
เขาเอิ้นว่าห่างกันซั่ว
สมบัติขับมาขับมาขับมา
ว่าจิ้งหรีดว่าจิ้งหรีดว่าซั่นเออ
เทียบเทียบเทียบหนีเทียบหนีลูกสีเขียวเทียบเทียบไป
ครับมาแล้วครับ ครับ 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 ครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมมามาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมามาหมู่เก้าหมู่เก้า
ครับ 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 โอ้ขยันอีหลีเนาะครับเนาะเฮ้ย
เก้าหมู่สิบสาม
สีสีสีฟ้าอ่อนหรือสีเขียวกับสีส้มแล้วครับเอาเอาว่ากิริดีๆเนาะครับเนาะ ครับครับ ครับ ครับครับครับ
แรงหมดไหมแรงส่งไหมแรงส่งไหมหนี
ครับ หนีหนีหนี
หนีสมบัติสมบัติไม่ยอมแพ้
โอ้ย ว่ากิริดีๆนะครับ นี่ว่ากิริ ว่ากิริ ว่ากิริ ว่ากิริว่ากิริ
มาเข้ากันชัยไปแล้ว
ครับ โอ้สีสี
ขอเสียง
สีเขียวอ่อนนี่
สองทีมด้วย
คักอีหลีแล้วครับเนาะสีส้มก็บ่แพ้แล้วครับ ครับ ครับ ครับโอ้ครับสนุกครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ